สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ชาวต่างชาติ หลังจากที่พวกเขานั้นได้รับชมข่าวร้านหมูกระทะโต้คลื่นในประเทศไทยครับ จากช่วงที่ผ่านมาในประเทศไทยของเรานั้นได้มีเหตุการณ์น้ำท่วมสูงในหลายพื้นที่ และจากเหตุการณ์นี้เองครับก็ได้มีธุรกิจที่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนั่นก็คือร้านหมูกระทะโต้คลื่น ที่ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดนนทบุรีครับที่สร้างประสบการณ์แปลกใหม่ให้ลูกค้าครับด้วยการรับประทานอาหารบนโต๊ะที่ตั้งอยู่ในน้ำซึ่งน้ำนั้นก็มีระดับความสูงประมาณช่วงเข่าหรือว่าช่วงหน้าแข้งของเราครับพร้อมกับต้องคอยหลบคลื่นที่เกิดจากเรือที่เวลาที่มีเรือแล่นผ่านมา ซึ่งจากเรื่องราวนี้เองครับก็ทำให้มีสื่อต่างประเทศหลายสำนักนั้นนำไปเสนอข่าว เราจึงได้รวบรวมคอมเมนต์และก็ความคิดเห็นของชาวต่างชาติมาแปลและก็เรียบเรียงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์นั้น เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า เหตุการณ์น้ำท่วมดูเหมือนว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และวัฒนธรรมของประเทศไทย มันอาจจะคล้ายกันกับที่เราใช้ชีวิตอยู่กับเหตุการณ์แผ่นดินไหว 3-4 ริกเตอร์ โดยไม่ต้องกังวลอะไร คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่ว่าสถานการณ์จะแย่แค่ไหน ทุกคนก็มีความสุขได้ถ้าเกิดขึ้นที่เมืองไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้ม ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์สั้นๆว่า ฉันอยากเป็นเด็กฝึกงานที่นั่นจังเลย คงจะสนุกไม่น้อย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับ แนวคิดร้านอาหารแบบนี้ควรนำไปใช้ในจาการ์ตา ช่วงฤดูฝนที่น้ำมักจะท่วมขัง ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า เหตุการณ์นี้ถือเป็นเรื่องปกติที่ฟิลิปปินส์เมื่อมีพายุไต้ฝุ่นมา พวกเราต่างก็ดื่มเบียร์นอกบ้านกันด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ ที่บ้านเราก็มีร้านอาหารแบบนี้ แต่ถ้าเท้าของคุณอยู่ใต้น้ำนานเกินไป มันจะเหี่ยวได้ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า หากคุณไม่กังวลในเรื่องสุขอนามัยจนเกินไป คุณก็จะสามารถสนุกกับมันได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับ คุณเคยสังเกตไหมว่า คนที่เติบโตมากับธรรมชาติที่ได้สัมผัสกับดินและทรายโดยตรง พวกเขานั้นมักจะมีภูมิคุ้มกันมากกว่าคนที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่มีอนามัยมากกว่า ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ ส่วนคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ สถานประกอบการแห่งนี้เต็มไปด้วยลูกค้า และไม่จำเป็นต้องทำประกันน้ำท่วมหรืออัคคีภัย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันค่อนข้างคาดหวังว่าจะได้เห็นพนักงานเสิร์ฟพายเรือเพื่อเสิร์ฟอาหาร คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ แสดงว่าอาหารของพวกเขานั้นจะต้องอร่อยและมีราคาถูก ลูกค้าจึงมากินอย่างมากมายถึงเพียงนี้ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ คนไทยพวกเขานั้นมีสุขภาพดี คนญี่ปุ่นไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่คุณไม่รู้จริงๆ และอย่าซีเรียสเกินไป คนไทยนั้นยิ้มสู้ได้ทุกปัญหา ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันคิดว่าอาหารไทยอร่อยที่สุดในเอเชีย ซึ่งเพื่อนชาวจีนส่วนใหญ่ของฉันนั้น มาเที่ยวที่ประเทศไทยและทุกคนต่างก็รักอาหารไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ น้ำท่วมที่ประเทศอื่นนั้นต้องหลีกเลี่ยงและระมัดระวัง ส่วนน้ำท่วมที่ประเทศไทยนี่คือธุรกิจ คอมเมนต์ต่อมาครับ อดใจรอไม่ไหวแล้วที่ฟลอริดาจะทำแบบเดียวกันนี้ เพราะพวกเขานั้นกำลังเผชิญกับกระแสน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ มีร้านอาหารที่คล้ายกันในฟิลิปปินส์ชื่อ The Labasin Waterfall Restaurant คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยกับระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นไม่ใช่ปัญหา พวกเขามีทางออก ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันกับที่มาเลเซีย มีร้านอาหารเล็กๆบางแห่งที่ยังคงเปิดในช่วงน้ำท่วม และมีลูกค้าจำนวนมากที่ยังไปอุดหนุน ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็คอมเมนต์สั้นๆว่า คนไทยเป็นคนที่สนุกสนาน แถมยังมีความยืดหยุ่นอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันรู้สึกดีที่เห็นพวกเขาเพลิดเพลินกับอาหารได้ในขณะที่น้ำท่วม มันคือสิ่งง่ายๆที่ทำให้มีความสุข ในขณะที่บางคนซึ่งกำลังทานอาหารในร้านระดับ 5 ดาว อาจจะไม่มีความสุขเหมือนพวกเขาก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ การเปลี่ยนมาใช้โต๊ะและเก้าอี้ที่ปรับระดับความสูงได้ จะทำให้ไม่ต้องคอยหลบคลื่นที่พัดเข้ามา คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ดูเหมือนว่าน้ำท่วมครั้งนี้จะรุนแรง แต่ฉันก็ชอบอาหารของพวกเขามาก มันอร่อยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่อยากนึกภาพเลยว่าหากทำโทรศัพท์ตกโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อมีคลื่นลูกใหญ่พัดผ่านมาจะเป็นเช่นไร ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า ในฐานะที่มนุษย์เราต้องสัมผัสสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ฉันจะบอกว่าการกินอาหารในสถานที่แบบนี้มันแปลกและตื่นเต้นมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ น้ำท่วมที่ประเทศอื่นเราต้องอพยพ ส่วนน้ำท่วมที่เมืองไทยแค่วันธรรมดาวันหนึ่งเท่านั้น คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันอาจจะกินร้านอาหารแบบนี้ได้ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ เพราะกลัวว่าจะเหยียบอะไรในน้ำ คอมเมนต์ต่อมาครับ มันเจ๋งมาก อาหารก็ดูน่าอร่อยด้วย ถ้าได้กินคู่กับเบียร์เย็นๆด้วยแล้วคงจะเยี่ยมไปเลย ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า พนักงานของร้านควรใช้เรือในการเสิร์ฟอาหาร มันน่าจะทำให้ธุรกิจเร็วขึ้น คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ มันอาจจะสนุกไปได้ระยะเวลาหนึ่ง แต่ด้วยโครงสร้างที่เป็นไม้ของร้านที่แช่ในน้ำอาจจะทำให้ไม้เปื่อยได้ ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า เรามีร้านอาหารที่คล้ายกันในตุรกีด้วย แต่มีระดับน้ำเพียงแค่เท้าของคุณที่จะอยู่ในน้ำ ไม่ใช่ร่างกายส่วนล่างทั้งหมดของคุณ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันชอบมัน นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม แล้วก็มาที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายครับ ทางตะวันออกของอินโดนีเซียก็มีร้านกาแฟที่คล้ายแบบนี้เช่นกัน แต่ไม่ใช่ตอนที่มีน้ำท่วม แต่ที่นี่พวกเขาวางโต๊ะและอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่กลางแม่น้ำจริงๆ ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ หลังจากที่พวกเขานั้นได้รับชมข่าวร้านหมูกระทะโต้คลื่น ในประเทศไทยที่วันนี้เราได้แปลและก็เรียบเรียงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ ถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆ ยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ